เอาละครับก็สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมันต้องเติม V หนึ่ง นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่เกม Secret of Cleopatra นะครับผมอยู่กันที่เว็บไซต์ของ ยูฟ่า หกห้าหก นะครับผมวันนี้มา พาลุยสล็อตกันสักหน่อยนะครับผม คลิปที่แล้วก็บวกน้ำเต้าปูปลามากันนะทุกคนเออ เป็นเว็บไซต์ของ ยูฟ่า หกห้าหก นะครับผมลิงก์เว็บอยู่ที่ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับนะก็จิ้มลิงก์เข้าไปเดินเลย ก็จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับผม <laughs> ลิ้นพันกันทุกคนเออ อ่ะงบ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทวันนี้ จะเป็นจังไดจะปังหรือจะพังมาชมกันเลยนะครับนะ อ่ะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเปิดแรกวัดใจกันไปครับผม อยู่กับเกม Secret of Cleopatra นะครับนะ ว่ายังไงน้องรัก หมุนไปครับผมช็อตแรก ไม่ได้เจอกันนานไม่นานคีโอเอ๋ยเขียวมาว่ะเฮ้ยไม่ธรรมดานะครับผม เอ้ย เขียวยังมาอยู่ทุกคนมีสิทธิ์นะครับผมบอกเลย ดำอยู่นิดเดียวยังไงก็เขียวเออสวยครับผม หมุนทันได้เลยอะ รอบเดียวเท่านั้นทุกคนเออ อ่ะนั่นไง ว่าวสะบัดครับผมเอาเอามามามา มาแค่นี้เหรอเพื่อน ไหลยาวๆหน่อยสิ เอาละตัวเคไหลไปครับผมอยู่ที่คูณห้าทุกคนตอนนี้เอายังมาอยู่นะครับผมยังไงต่อจังหวะนี้ไม่มาแล้วนะครับนะแปดสิบคูณเก้าได้เท่าไหร่ เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับผมเมื่อกี้เราซื้อที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะทุกคนเออ มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยขอคูณร้อยได้หรือเปล่า อยู่เหลือสี่หมุนนะครับผมตอนนี้เอ้า อะไรกันครับเนี่ย เออมาเต็มแถบนี้สวยไหลไปครับคูณสิบสามนะครับผมเอาละจังหวะนี้คูณสิบเจ็ดแล้วนะครับนะยังไง เออตัว A มาคูณยี่สิบเอ็ดครับผมยังไงต่อมามาอีกสองครับผมสวยงามครับเต้มเครื่องครับผม เอาละคูณยี่สิบเก้าจังหวะนี้เพิ่มทีละสี่ครับผมเอาละคูณสามสิบสามครับผมช็อตนี้ไว้ เอาสามสิบเจ็ดมาแล้วครับผม เอาสี่สิบเอ็ดแล้วครับผมว่ายังไง สองร้อยเจ็ดสิบคูณสี่เอ็ดเออหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบบาทครับผมก็มาดิครับ เน้นๆไปดิเออ คือเราซื้อที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมได้มาหมื่นกว่าแล้วนะ กำไรเน้นๆครับผม ตาเดียวน่าจะเลิกแล้วแหละทุกคน <laughs> ผมบอกเลย แถมหน่อยเพื่อนแถมหน่อยไหลหน่อย scatter มาทำไมวะ อ่าสวยงามครับผมกำไรเน้นๆนะครับนะ เป็นเว็บไซต์ของ ยูฟ่า หกห้าหก นะครับผมลิงก์เว็บอยู่ที่ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์เลยนะทุกคนก็จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับผม ได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า จะไปต่อดีไหมอะ <laughs> ผมว่าได้มาขนาดนี้ก็กำไรเยอะแล้วนะคือเราซื้อที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม กำไรก็ หก เจ็ดพัน แปดพัน ประมาณนี้นะครับนะ จะไปต่อดีหรือเปล่ากำไรอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทอะทุกคน ผมว่าพอดีกว่านะ รอบเดียวเลิกเลยนะครับผมมาเร็วเค็มเร็วอะทุกคน อ่าต้องเซฟกำไรไว้สักหน่อยนะครับผมแบตก็จะหมดด้วยเออ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ กำไรเน้นๆนะครับนะ <laughs> รีบเพนนะครับผม ก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยทุกคนมีแจกรางวัลทุกสัปดาห์เลยนะครับ